สวัสดีค่ะพบกับแมมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้ค่ะมาพบกับหัวเดี่ยวคันนี้เลยนะคะ ราคาค่าตัวของเขาค่ะพี่ๆ707,000 บาท จับต้องได้ง่ายๆเลย คันนี้เป็นตัว 4x4 เลยนะคะ แต่ว่าจัดแต่ง wrap สีเขียวทั้งคันค่ะโหหล่อบิ๊กบึ้มมากๆค่ะพี่ๆแล้วก็จัดสเต็ปไฟวิ่งด้วยนะเป็นไฟ LED อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากด้านบนเลย ว่าแหม่มตกแต่งอะไรบ้าง อันนี้นะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะแน่นอนอยู่แล้ว เป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วก็ใส่แล้วดูหล่อมากๆเลย สีดำด้านนะคะ ตัดด้วยม้าสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ให้รับกับตัวรถนั่นเองเนาะแล้วก็กระจังข้างหน้าค่ะ ฟอนต์ตัวอักษร FORD แบบนี้นะคะ ถอดอันเดิมออกแล้วใส่อันใหม่เป็น Raptor V6 เข้าไปมาพร้อมกับไฟสีส้มตรงนี้ด้วยเลยนะ ส่วนตรงนี้ค่ะไฟที่เห็นวิ่งแบบนี้นะคะ เราได้ใส่สเต็ปไฟวิ่งเข้าไปนั่นเองนะคะเราก็เพิ่มในส่วนของไฟ LED นะคะ ตรงนี้นะหล่อมากๆเลยสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ชอบชุดแต่งแบบนี้ก็แคปไปเป็นตัวอย่างได้นะกันชนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นกันชนด้านหน้าของ Hamer นะคะ รุ่น King Series เนาะมาพร้อมกับไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวค่ะพี่ๆระบบเซ็นเซอร์ยังทำงานได้ปกติห่วงลากจูงสีแดง มีมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดนะคะ เพิ่มในส่วนของแคร้งกันกระแทกด้วยนะ ตรงนี้บอกเลยว่าหล่อสุดๆเลย มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ ตรงนี้ใส่เป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อมีขนาด 6 นิ้ว แล้วก็เป็นแบบมีหมดด้วยนะ หล่อมากๆเลย รับกับตัวรถมากๆเลย คันนี้นะคะ ใส่ปีกนกเดิม แต่เป็นการยกขึ้นไป 2 นิ้วนะ ไม่ได้ใส่ปีกนกเพิ่มนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของเปลี่ยนแม็กยางค่ะ ยางโตโต oversize แบบนี้ 33คูณ12.5 ค่ะ แล้วก็แม็กขอบ 20 นะ แม็กจะเป็นลายมาเวลคลิปสีแดงค่ะนะ แม็กของ Oasis ค่ะ เท่มากๆเลย ชอบชุดแต่งแบบนี้ก็แคปรูปไว้ได้สำหรับด้านข้างตรงนี้นะคะ บอกเลยว่า wrap สีทั้งคันนะคะ สีเขียวแบบนี้คือการ wrap สีทั้งคันนะพี่ๆชอบสีไหนก็แจ้งได้เลย เพราะว่าเราสามารถทำให้ได้พี่หมดเลยนั่นเองนะสำหรับบันไดข้างตรงนี้ถอดออกแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เข้าไปค่ะ เป็นการใส่เพิ่มนะคะของ Hamer ด้วยเหมือนกันเหล็กแข็งแรงทนทานค่ะ Shadow Series ค่ะพี่ๆเหล็กอันนี้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นลงได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีไฟเวลาเราเปิดประตูนะคะเขาจะมีไฟส่องสว่างให้นะ ตรงนี้นะคะนี่เลยนะคะ อยู่ในที่มืดไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วก็คิ้วกันสาดใส่ให้เรียบร้อย ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะนี่เลย ด้านหลังนะคะ sport bar ด้านหลังนะ เท่ๆแบบนี้เลยของ Hamer ค่ะ แข็งแรงมากนะคะแล้วก็ได้รับความนิยมมากนะคะ เป็นแขนยาวแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะด้านบน แล้วก็ตรงนี้ค่ะนี่คือติดตั้งเข้ามาเพิ่มนะคะนี่ ที่เห็นเป็นเหล็กออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะพี่ๆที่ชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถแคปรูปไว้ได้ นอกเหนือจากนั้นด้านท้ายค่ะ ยังใส่ในส่วนของกันชนท้ายของ Hamer ด้วยเหมือนกัน จัดแต่งชุดเต็ม Hamer รอบคันเลยคันนี้บอกเลยว่าหล่อสุดๆ เท่มากๆนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบแนวแต่งแบบนี้นี่นำเสนอเลยนะคะ ห่วงลากจูงสีแดงมามีให้พร้อม แล้วก็ไฟค่ะนี่เลย ไฟถอยไฟเบรกนะคะ มีมาให้ด้วยเนาะแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้คู่พร้อมด้วยเหมือนกัน รวมทั้งตรงนี้ค่ะสามารถติดตั้งเพิ่มในส่วนของปากนกแก้วด้วยนะ มาดูในส่วนของภายในตัวรถค่ะว่าหัวเดี่ยวนะคะ ภายในตัวรถจะเป็นแบบไหนนะนี่อ๋อมแอบเปิดให้ดูค่ะ นี่จ้ะพี่จ๋าภายในตัวรถค่ะโหนั่งได้สบายนะคนขับนะคะเบาะก็ปรับได้เลยนะพี่ปรับเองได้เลยค่ะพี่เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่นเองนะคะสำหรับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นการเปิดกุญแจนั่นเองนะเป็นการสตาร์ทกุญแจค่ะหน้าปัดตรงกลางตรงนี้นะคะมีขนาดที่8นิ้วค่ะแล้วก็หน้าจอกลางเป็นจอ Sync 4A มีขนาดที่10นิ้วประมาณ10นิ้วนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ได้เหมือนกันนะสั่งงานภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็คันนี้จะเป็นขับ4นะคะมี drive mode ด้วยนะคะโหมดการขับขี่นะคะพี่ๆสามารถขับขี่ได้ถึงนี่เลยนะคะ4ล้อเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าหล่อสุดๆเป็นยังไงกันบ้างคะชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรู้สึกชอบไหมคะพี่ๆคันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อครบคันจริงๆเลยถ้าพี่ๆชอบโทรมาหาแอมเลยค่ะที่เบอร์ 0842326265 แล้วก็เพื่อไม่พลาดชมคลิปรถแต่งเท่ๆแบบนี้พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามอ๋อมแอ๋มไว้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ